มรดกโลกเนี่ยสัญลักษณ์มรดกโลก กระจกมันสะท้อน ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าอุทยานเหรอ
อืม
นี่ไง ชาวไทยอะไรวะ สำหรับยานจักรยานยนต์รถยนต์50คนไทย40 80 130น้อยกว่า
แล้วจ่ายตรงไหนเนี่ยซ้ายฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
นู่นคนน่ะนะ อันนั้นลอตเตอรี่เหรอจ่ายยังไงวะ
ไม่ใช่ลอตเตอรี่
เครื่องจำหน่ายบัตรอัตโนมัติเหรอมันต้องใช้อย่างเงี้ยหรอ
ถามต้องถาม
นี่ไงทางหาน้องหาพี่ เหรอ เหรอ
ปี
จ่ายตรงไหน
สองท่านครับ
ซองค่ะ
ครับ
เอาเหรียญไหม
พอดี ขอบคุณครับปรึนปรึนปรึน
ว้าว ไม่มีพวงมาลัยมาไหว้อ๋อนี่มีศาลมาไหว้สาธุลูกช้างเดินทางปลอดภัย
แต่รู้สึกเวลามาแล้วเหมือนมีมนต์ขลัง ที่สัมผัสได้